กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง คอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทย คุณครูก็มีคลิปการฝึกเขียนพยัญชนะภาษาไทย สี่สิบสี่ ตัว มาให้เด็กๆลองรับชมกัน ระหว่างการรับชมคลิป เด็กๆสามารถหยิบดินสอสมุดมาฝึกเขียนตามคลิปที่คุณครูนำมาฝากได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปที่คุณครูนำมาฝากกันได้เลยค่ะ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย กอไก่ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ ลากไปทางขวา แล้วลากลงมา ขอไข่ เขียนหัวกลมเอาไว้ แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากขึ้นไป ขอขวด เขียนหัวกลม แล้วหยักหยัก ลากเส้นลงมา แล้วลากขึ้นไป คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอคน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นขึ้นไป แล้วเขียนหัวหยักหยัก แล้วลากลงมา คอระฆัง เขียนหัวกลม แล้วหยักหยัก ลากลงมา ม้วนกลมกลม แล้วลากเส้นไปทางขวา แล้วลากขึ้นมา งองู เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้าย จอจาน เขียนหัวกลม เขียนเส้นเฉียงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไป ฉอชิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป ชอช้าง เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้น แล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ซอโซ่ เขียนหัวกลม หยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ชอเชอ เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา วนนิดนึง แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปการเขียนพยัญชนะภาษาไทยที่คุณครูนำมาฝากกัน วันนี้คุณครูนำมาฝากกันกอไก่ถึงชอเชอ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนฝึกเขียนให้คล่องนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าคุณครูจะนำพยัญชนะภาษาไทยตัวอะไร มาให้เด็กๆลองฝึกกันบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ